สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะ มีลูกค้าเพิ่นถามเข้ามาว่า บอกวิธีทอสี่เขาสามเอื้อแหน่ ฟืมน่ะซื้อมาจากหม้องอื่นบ่ได้ซื้อกับแม่บุญหลายดอกพะนะเพิ่นว่า แม่บุญหลายขออนุญาตตอบแบบนี้เด้อค่ะ ฟืมสี่เขาสามเอื้อ ถึงจะแม่นลายเดียวกันก็จริงอยู่ ช่างแต่ละช่างเพิ่นก็จะเก็บขิดเก็บลายบ่คือกันค่ะ วิธีทอก็จะทอบ่คือกันค่ะ ถ้าเพิ่นเก็บขิดอีกแบบหนึ่งแล้วมาใช้วิธีทออีกแบบหนึ่ง ดอกมันก็จะอาจบ่เอื้อบ่ต่อกันเด้อค่ะ มันก็จะได้คล้ายๆเคียงๆซื่อๆค่ะ แม่บุญหลายก็ถ้าบ่ได้ซื้อนำร้านแม่บุญหลายก็บอกวิธีทอบ่ได้ค่ะ เพราะว่าช่างแต่ละคนที่เก็บให้แม่บุญหลาย แม่บุญหลายก็ก็จะรู้ว่าเออด่างนี้ลายนี้ของผู้นี้เป็นช่างคนนี้เฮ็ด เพิ่นเก็บแบบนี้ เพิ่นทอแบบนี้ ถ้าเป็นของทางร้านแม่บุญหลายก็จะสามารถที่จะตอบลูกค้าได้เด้อค่ะ ก็ให้ลูกค้าลอง ให้ลูกค้าลองเบิ่งในคลิปแล้วก็ลองทอ ทอเบิ่งเด้อค่ะ เพื่อ เพื่อเพิ่นเก็บลายเก็บขิดคือกันค่ะ ถ้าเก็บลายเก็บขิดคือกัน ถ้าใช้วิธีทอที่แม่บุญหลายลงคลิปไว้ก็จะทอได้คือกันค่ะ ก็ลองลองทอเบิ่งเอาเด้อค่ะ แต่จะให้บอกเลยนะก็บอกบ่ได้ค่ะ เพราะว่ามันอยู่ที่การเก็บขิดค่ะ เก็บขิดอีกแบบหนึ่ง เราก็ทอแค่สองรอบก็ได้สามเอื้อค่ะ เก็บขิดอีกแบบหนึ่งก็ต้องทอให้สามรอบจั่งสิได้สามเอื้อค่ะ ก็ขอให้ลูกค้าที่ถามเนาะค่ะเนาะ ลองเบิ่งในคลิปเด้อค่ะ เพื่อว่าถ้าลายตรงกันก็จะสามารถที่จะทอได้คือกันล่ะค่ะ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ